สวดสรรเสริมพระพุทธคุณอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบนะโมตัสสะภะคะวะโตนะะหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโมมมมโะโนะะหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตนะะหโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะลังสัมมาสมัสมพุทโธวิชาเจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทุนโนโตโลปุริสะธรรมสารถิสถทัทาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะเต อิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจรนาสัมมโนสุกโตโลกาวิทุนโนตโตลปุริสธรรมสารธิสัตถาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจรนาสัมมโนสุกโตโลกาวิทุนโนตโตลปุริสธรรมสารธิสัตถาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจรนาสัมมโนสุกโตโลกาวิทุนโนตโตลปุริสธรรมสารธิสัตถาเทวมโนสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรณะสัมมโนสุขตโลกาวิทุนโนตโลปุริสธรรมสารติสัตถะเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรณะสัมมโนสุขตโลกาวิทุนโนตโลปุริสธรรมสารติสัตถะเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรณะสัมมโนสุขตโลกาวิทุนโนตโลปุริสธรรมสารติสัตถะเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุขโตโลกาวิทุนโนตโลปุริสัธรรมสารธิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุขโตโลกาวิทุนโนตโลปุริสัธรรมสารธิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุขโตโลกาวิทุนโนตโลปุริสัธรรมสารธิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติพิโสภะควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจราญะสัมมาโนสุกะโตโลกะวีโตนะนุตตะโรโพลิสสะธัมมะสาระถิสัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติพิโสภะควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจราญะสัมมาโนสุกะโตโลกะวีโตนะนุตตะโรโพลิสสะธัมมะสาระถิสัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติพิโสภะควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจราญะสัมมาโนสุกะโตโลกะวีโตนะนุตตะโรโพลิสสะธัมมะสาระถิสัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกวิทุนโนตโลปุริสาธรรมสารติสัตถเทวมนุสานังพุทโธภคควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกวิทุนโนตโลปุริสาธรรมสารติสัตถเทวมนุสานังพุทโธภคควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกวิทุนโนตโลปุริสาธรรมสารติสัตถเทวมนุสานังพุทโธภคควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาจรณะสัมมโนสกตโตโลกวิทุนโนโตโุริสะธรรมสารติสัทาเทวมโนสานังภุโตภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาจรณะสัมมโนสกตโตโลกวิทุนโนโตโุริสะธรรมสารติสัทาเทวมโนสานังภุโตภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาจรณะสัมมโนสกตโตโลกวิทุนโนโตโุริสะธรรมสารติสัทาเทวมโนสานังภุโตภควาติ อิติปิโสภควาหลังสมมติวิชาการลณาสมโนสุกโตโลกวิทุนนุตโลภุริสัทมัสารติสัตถเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาหลังสมมาสมุติวิชาการลณาสมโนสุกโตโลกวิทุนนุตโลภุริสัทมัสารติสัตถเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาหลังสมมาสมุติวิชาการลณาสมโนสุกโตโลกวิทุนนุตโลภุริสัทมัสารติสัตถเทวมนุสย์นังพุทโธภควาติ อิติธิโสภะกวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจริญนาสมณโนสุขตโลกาวิทุนนนุตโลปุริสะธรรมสารติสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภะควาติอิติธิโสภะกวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจริญนาสมณโนสุขตโลกาวิทุนนนุตโลปุริสะธรรมสารติสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภะควาติอิติธิโสภะกวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจริญนาสมณโนสุขตโลกาวิทุนนนุตโลปุริสะธรรมสารติสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภะควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกวิทุนโนตโตโลภุริสัทมาซาลิติสตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกวิทุนโนตโตโลภุริสัทมาซาลิติสตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกวิทุนโนตโตโลภุริสัทมาซาลิติสตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ

อิทิพิสูภควาลังสมาสมุทวิชาจรณามโนสุขตโลกวิทุนนนตโลปุริสัธรมสารทิสัตถเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิสูภควาลังสมาสมุทวิชาจรณามโนสุขตโลกวิทุนนนตโลปุริสัตธรมสารทิสัตถเทวมนุสานังพุทโธภควาตอิติปิสูภควาลังสมาสมุทวิชาจรณาสมโนสุขตโลกวิทุนนนตโลปุริสัตธรมสารทิสัตถเทวมนุสานังพุตโธภควาติอิติปิสภควาลังสมาสมุทวิชาจริ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจรณะสัมโนสุขตโลกาวิทุนนนุตโลปุริสัธรรมสารติสัตถะเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจรณะสัมโนสุขตโลกาวิทุนนนุตโลปุริสัธรรมสารติสัตถะเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจรณะสัมโนสุขตโลกาวิทุนนนุตโลปุริสัธรรมสารติสัตถะเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลััังสสสสมมมมมาานนโโโโตตวิชจลลณะะุกก อิทิปิโสภควารังสมาสมุทโธวิชาจรณาสมโนสกโตโลกวิทุนนโนตโลภุริสัธรรมสารธิสตาเทวมนสานังพุทโธภัวาติอิติพิโสพควาลังสมาสมุทโธวิชาจรณาสมโนสกโตโลกวิทุนนโตโลุริสัตธรรมสารทิสตาเทวมนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควารังสมาสมุทโธวิชาจริาสมโนสกโตโลกวิทุนนโนตโลภุริสัธรรมสารทิสตาเทวมนสานังพุทโธภคกวาติอิติปิโสภัวาลังสมาสมุทโววิชาจริญนาสมโนสุ อิติป um. ิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรินาสัมโนสุขตโลกะวิทุนนนุตตุโลปุริสสะธรรมสาริติสัตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรินาสัมโนสุขตโลกะวิทุนนนุตตุโลปุริสสะธรรมสาริติสัตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรินาสัมโนสุขตโลกะวิทุนนนุตตุโลปุริสสะธรรมสาริติสัตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิต so ิป no, ิโสภควาลังสัมมาสัม so ุทว no, ิชาจรนสัมโนสุขตโลกวิทูนนุตตโลภุริสธรรมสารทิสัทเทวมนสานังพุทธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทวิชาจรสัมโนสุขตโลกวิทูนนุตตโลภุริสธรรมสารทิสัทเทวมนสานังพุทธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทวิชาจรสัมโนสุขตโลกวิทูนนุตตโลภุริสธรรมสารทิสัทเทวมนสานังพุทธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมป อติปิโสภาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจัลาสัมโนสุกโตโลกวิทูนนนตโลภุลิสัตมสาลติสัตถเทวมนุสังปุตโตภกวาติอติปดโสภาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจัลาสัมโนสุโตโลกวิทูนนนตโลภุลิสัตมสาลติสัตถเทวมนุสังปุตโตภกวาติอติปิโสภาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจัลลานาสัมสุัตโตโลกวิทนนนตโลภุลิสัตถมสาลติสัตถเทวมนุสังปุตโตภัวาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจรณญาสัมพุทสุคตโลกวิทุนนุตตะโลุริสัทธมัสสารธิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจรณญาสัมพุทสุคตโลกวิทุนนุตตะโลุริสัทธมัสสารธิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิทิปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสุกโตโลกวิถุนนุตตาโลปุริสาธรรมสารติสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิทิปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสุกโตโลกวิถุนนุตตาโลปุริสาธรรมสารติสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิทิปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสุกโตโลกวิถุนนุตตาโลปุริสาธรรมสารติสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณญาสัมมโนสกโตโลกวิถุนโนตโลกุริสัตถมัสสลาติสตาเทวมโนสานังพุตโตภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณญาสัมมโนสกโตโลกวิถุนโนตโลกุริสัตถมัสสลาติสตาเทวมโนสานังพุตโตภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณญาสัมมโนสกโตโลกวิถุนโนตโลกุริสัตถมัสสลาติสตาเทวมโนสานังพุตโตภควาติ อิติปิโสภควลังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมโนสุขโตโลกวิทูนโนโตโลปุริสธรมสาริสัทเทวมนสานังทโภควาติอิติปิโสภควลังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมมโนสุโตโลกวิทูนนตโลปุริสธมสารติสัทเทวมสานังทโภควติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมมโนสุขโตโลกวิทูนนตโลปุริสธมสาริสัทเทวมสานังพทโธภควติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมพุทสุขตโลกาวิทุนนุตตุโลภุริสาธรรมมัสาราธิสัตทเทวมนุสานังพุทธวักวาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมพุทสุขตโลกาวิทุนนุตตุโลภุริสาธรรมมัสาราธิสัตทเทวมนุสานังพุทธวักวาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมพุทสุขตโลกาวิทุนนุตตุโลภุริสาธรรมมัสาราธิสัตทเทวมนุสานังพุทธวักวั อิติพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรนาสัมโนสุกโตโลกกวิทุนนนุตโลภุริสาธรรมสารติสัตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรนาสัมโนสุกโตโลกกวิทุนนนุตโลภุริสาธรรมสารติสัตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรนาสัมโนสุกโตโลกกวิทุนนนุตโลภุริสาธรรมสารติสัตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ

อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมวิชาจรสัมนโนสุขตโลกวิทุนโนตโลิสาธรรมสาริสัตถาเวมโนสันพุทโภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมวิชาจรินาสัมโนสุขตโลกวิทุนนโนตโลิสัทธรรมสาริสัตถาเวมโนสันพุทโภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมวิชาจรนาสมโนสุขตโลกวิทุนโนตโลิสาธรรมสาริสัตถะเวมโนสันพุทโภควาติอิติปิโสภควาล อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจรณะสัมโนสุโตโลกาวิทุนนุตโลูกุลิสาธรรมสารติสัตทเทวัมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจรณะสัมโนสุโตโลกาวิทุนนุตโลูกุลิสาธรรมสารติสัตทเทวัมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจรณะสัมโนสุโตโลกาวิทุนนุตโลูกุลิสาธรรมสารติสัตทเทวัมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธว

อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชฌารณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนุตตะโลกผลิสัตมหาสารทิสัตถะเทวมนุสสังพุตโภภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชฌารณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนุตตะโลกผลิสัตมหาสารทิสัตถะเทวมนุสสังพุตโภภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชฌารณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนุตตะโลกผลิสัตมหาสารทิสัตถะเทวมนุสสังพุตโภภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกตโตโลกวิทุนนุตตโลปุริสะธรรมสาลาทิสัตถะเทวมนุสานังพุตโตภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกตโตโลกวิทุนนุตตโลปุริสะธรรมสาลาทิสัตถะเทวมนุสานังพุตโตภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกตโตโลกวิทุนนุตตโลปุริสะธรรมสาลาทิสัตถะเทวมนุสานังพุตโตภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสุกโตโลกาวิทุนนุนตโลกุลิสัตธรรมสารติสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสุกโตโลกาวิทุนนุนตโลกุลิสัตธรรมสารติสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสุกโตโลกาวิทุนนุนตโลกุลิสัตธรรมสารติสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจารณะสัมมโนสุกโตโลกาวิทุนนุตตโตปุริสัตธรรมสารติสตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจารณะสัมมโนสุกโตโลกาวิทุนนุตตโตปุริสัตธรรมสารติสตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจารณะสัมมโนสุกโตโลกาวิทุนนุตตโตปุริสัตธรรมสารติสตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสักวารังสมาสมธวิชาจรณาสมโนสุขโตโลกวิทุนนุตตโลกุลิสาธรรมสารติสัตถเทวมนุสานังพุทธโะวติอิติปิโสพคะวารังสมาสมธวิชาจรณาสมโนสุขโตโลกวิทุนนุตตโลกุลิสาธรรมสารติสัถเทวมนุสนังุทธโะวาติอิติปิโสคกวารังสมาสมธวิชาจรณาสมโนสุขโตโลกวิทุนนุตตโลกุลิสาธรรมสารติสัทถเทวมนุสานังพุทธโะวต อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสกตโตโลกาวิทุนันตตโลกุลิสะธรรมสารติสัตถเทวมนุสสังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสกตโตโลกาวิทุนันตตโลกุลิสะธรรมสารติสัตถเทวมนุสสังพุทโธภควาติจบอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบสาธุสาธุสาธุขอความเป็นสิริมงคลจงมีแก่ผู้ฟังทุกทุกท่าน เธอสาธุสาธุสาธุ